ฮัลโหลเพื่อนๆคะวันนี้ซื้อเอ่อวันนี้เพิ่งต่อภาษีให้ลูกค้าท่านหนึ่งนะ ก็เลยได้ไอเดียจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆนะคะว่า ใครนะคะที่จะอยากซื้อรถใหม่นะคะ อยากให้พิจารณาถึง ซี ซี รถประเภทของรถ แล้วก็ ภาษีที่คุณจะต้องต่อในแต่ละปีด้วยนะ เพราะว่าอะไรรู้เปล่า วันนี้ไปต่อ ดีแม็กซ์ สี่ประตูของลูกค้ามานะคะ ส่วนใหญ่ ลูกค้าสี่ประตูเนี่ยเยอะมาก อยากจะบอกว่า ภาษีของสี่ประตูเนี่ย เครื่อง สามพัน เนี่ย เสียอยู่ หกพันสองร้อยสิบ บาทนะคะ ประมาณนี้นะ เป็นแต่รถเก๋งอ่ะอยู่ในหมวดเดียวกันนะคะ รยหนึ่งเหมือนกัน รถเก๋งสี่ประตูเหมือนกันแต่จัดเป็นรถนั่งส่วนบุคคลนะคะ
รยหนึ่งแต่รถเก๋งส่วนใหญ่
สี่ประตูส่วนใหญ่รถเก๋งอ่ะ
ก็จะตู
ซีซี มันจะน้อย ประมาณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดแปด อะไรประมาณนี้นะคะ เขาจะคำนวณภาษีตาม ซีซี รถนะ แต่ว่า <laughs> อยากจะบอกว่ารถเก๋งเนี่ยจะเสียอยู่แค่ อันนี้เราลองเปรียบเทียบ หก ปีเหมือนกันนะ แต่รถเก๋งเนี่ย หนึ่งจุดแปด ซีซี สี่ประตูเหมือนกันนะคะ จะเสียอยู่แค่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ต่างกันเกือบสามเท่าเลยนะ เออ ขอบอก ส่วนกระบะนะคะ ไหนๆก็พูดแล้วก็พูดเลยนะ กระบะเป็นอีกประเภทหนึ่งที่ ได้รับความนิยมเหมือนกัน กระบะนี่เสียภาษีถูกนะคะ ไม่แพงนะ อย่างสมมุติกระบะแคปทั่วไป สองจุดห้า ซีซี เนี่ย ก็จะอยู่ basic standard เลยคือประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท อันนี้คำนวณคร่าวๆนะคะ ต้องขึ้นอยู่กับ ซีซี รถของแต่ละท่านอีกทีนึงนะ เออ ไปบวกกับพรบ รวมพรบกับภาษีกระบะก็จะเสียอยู่ประมาณ สองพันหกร้อย ประมาณนี้นะ ถ้ารถเก๋งรวมพรบจะถูกหน่อย พรบรถเก๋งจะอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบห้า บาทประมาณเนี้ย รวมแล้วมันก็จะเสียอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย อันนี้ภาษีรถเก๋งนะคะ ส่วนรถกระบะสี่ประตูนะ คือเป็นก้ำกึ่งอ่ะ จะไม่บรรทุกก็ไม่บรรทุก จะเป็นรถนั่งส่วนบุคคลก็ไม่เชิงนะคะ ก็เลยโดนภาษีลูกครึ่งก็อยู่ที่
นะคะลูกค้า
หกพันแปดร้อยห้าสิบ บาทประมาณนี้นะคะ อันนี้คือที่ยกตัวอย่างเนี่ยเป็น ดีแม็กซ์ สี่ประตู เครื่อง สามพัน นะคะ ฉะนั้นนะคะสรุปเลย ใครที่อยากจะซื้อรถนะ <laughs> คิดนิดนึงนะคะ ถึงภาษีที่เราจะต้องเสียในแต่ละปีนะ ถ้าจะเอารถเก๋งก็รถเก๋งไปเลยนะคะ คือรถนั่งสี่ประตู ถ้าจะเอารถกระบะก็รถกระบะไปเลยก็ได้นะคะสำหรับบรรทุกนะ มันจะทุ่น
แต่ว่า สำหรับใครที่ซื้อสี่ประตูมาใช้แล้วนะคะ ยอมรับว่าสี่ประตูนี่ทำมาสวยนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ครอบคลุมทั้งบรรทุกก็ได้ แล้วก็นั่งไปได้หลายคนทั้งครอบครัวนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ซื้อมาแล้วเราถ้าเราเรามีรถแล้วรถเราอย่างไรเราก็เสียได้อยู่แล้วนะคะ
คลิปนี้เนี่ยจะช่วยแนะให้ลดค่าใช้จ่ายประหยัดเรื่องภาษีในแต่ละปีที่จะต้องเสียไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ และก็เทคนิคดีๆ เกี่ยวกับการทำประกันรถและต่อภาษีค่ะ บ๊ายบาย